ล่าสุดกำหนดนัดลงทะเบียนกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน กลุ่มสุดท้ายเตรียมตัวเลยลงทะเบียนรับเงิน 10,000 บาท สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 27 มกราคม 2567 และก็เช่นเคยทั้งช่องอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมสำหรับการแจกเงิน 10,000 บาทล่าสุดนะคะ ซึ่งก็มีข่าวดีมาแจ้งกลุ่มสุดท้ายนะคะ กลุ่มที่รอลงทะเบียนในส่วนของรายละเอียดเดี๋ยวเรามาอัปเดตพร้อมๆกันในคลิปนี้ค่ะ ซึ่งแน่นอนก่อนรับฟังข่าวสารฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะ ล่าสุดนะคะก็มีข่าวดีมาฝากพ่อแม่พี่น้องกลุ่มที่รอลงทะเบียนนะคะ ในส่วนของกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนั้น จะมีหลักเกณฑ์เงื่อนไขอะไร ว่าไม่มีสมาร์ทโฟนจริงๆ หรือยังไม่ได้ลงทะเบียนพลาดการลงทะเบียนบนแอปทางรัฐแล้วลงได้หมดนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ ล่าสุดทางคุณอนุวัฒน์จัดให้นะคะ ก็ออกมาแจ้งข่าวนะคะ ว่าทางรัฐบาลยืนยันกลุ่มเฟส 3 เงินหมื่น ลงทะเบียนทางรัฐอายุ 16 ปีถึง 59 ปีได้เงินดิจิทัลเมษายนถึงมิถุนายน 2568 สำหรับกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะกำหนดการลงทะเบียนคือไม่เกิน 2 เดือนนับจากนี้ให้ลงทะเบียนเดือนมีนาคมหรือเมษายนนั่นเองนะคะ ซึ่งนี่นะคะก็เป็นข้อมูลล่าสุดให้พ่อแม่พี่น้องกลุ่มที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน รอลงทะเบียนในเดือนมีนาคมหรือเดือนเมษายนนี้นะคะ ก็เตรียมตัวรอกันไว้นะคะ ซึ่งสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็มีการแจ้งข่าวนะคะว่าอีก 2 เดือนรัฐบาลจ่อเปิดลงทะเบียนเงินดิจิทัลกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังระบุถึงการเปิดลงทะเบียนเงินดิจิทัลในกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนว่ารัฐบาลขอเวลาอีกราวประมาณ 2 เดือนคาดว่าจะเปิดลงทะเบียนเงินดิจิทัลผ่านสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐ หรือแบงก์รัฐนั่นเองนะคะ ที่มีสาขาอยู่ทั่วประเทศเพื่อขอรับสิทธิ 10,000 บาท โดยคาดว่าน่าจะไม่ถึง 1 ล้านคน ส่วนมากอยู่ในกลุ่มเปราะบาง 14.5 ล้านคน ที่ได้แจกเงิน 10,000 บาทในเฟสแรกไปแล้ว และเชื่อว่าไม่นานระบบการลงทะเบียนจะพร้อม แต่ต้องนำเรื่องเข้าสู่คณะกรรมการเพื่อขอความเห็นชอบก่อน เพราะมองว่ากลุ่มนี้น่าจะมีความซับซ้อนน้อยกว่าการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งรัฐบาลพยายามเร่งรัดเรื่องดังกล่าว เพื่อไม่ให้เกิดการตกหล่นโดยจะทำคู่ขนานไปกับการแจกเงินดิจิทัลเฟส 3 และจะทำให้มีช่องโหว่น้อยที่สุด และนี่นะคะก็เป็นข่าวสารจากทางกระทรวงการคลังนะคะ มาฝากพ่อแม่พี่น้องกลุ่มสุดท้ายเลยนะคะ ที่ ไม่ได้ลงทะเบียนก่อนหน้านี้นะคะ ซึ่งกลุ่มนี้นะคะก็จัดอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนั่นเอง ในส่วนของหลักเกณฑ์เงื่อนไขนะคะ รายละเอียดต่างๆว่ากลุ่มนี้นะคะ จะต้องเป็นกลุ่มเปราะบางที่มีรายได้น้อยนะคะ ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนจริงๆ หรือใครจะลงทะเบียนก็ได้ สำหรับคนที่ พลาดการลงทะเบียนบนแอปทางรัฐนะคะ คิดว่าทางรัฐแจกเงินไม่จริงนะคะ ก็เลยไม่ได้ลงทะเบียน และก็อยากไปลงทะเบียนพร้อมกับกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน ในส่วนตรงนี้จะได้หรือไม่ก็ต้องเตรียมรอรับฟังกันนะคะสำหรับหลักเกณฑ์เงื่อนไขต่างๆนะคะ เดี๋ยวจะนำมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องให้รับทราบตามลำดับค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะ ช่วงนี้ก็ เป็นการแจกเงินของกลุ่มพ่อแม่พี่น้องเฟส 2 อยู่นะคะ ในส่วนของเฟส 3 และกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนั้น หลังจากแจกเงินเฟส 2 เสร็จนะคะ ก็จะมีข้อมูลต่างๆออกมาเรื่อยๆ ก็คอยติดตามรับฟังกันนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้สูงอายุที่ได้รับเงินกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันแรกนะคะ หากใครไม่ได้รับวันนี้แสดงว่าอาจจะมีปัญหาสาเหตุมาจากบัญชีของท่านนะคะ เช็คดูดีๆนะคะ ว่าบัญชีของท่านมีความเคลื่อนไหวหรือไม่บัญชีถูกปิดใช้งานไปหรือยังนะคะ บัญชีผูกด้วยพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยเลขบัตรประจำตัวบัตรประชาชนหรือไม่นะคะ หรือถ้าใครผูกพร้อมเพย์หลังวันที่ 22 มกราคม 2568 นั้นนะคะ ต้องรอรับเงินในรอบตกหล่น การ โอนเงินในรอบตกหล่นนะคะ จะมีการโอนเงินถึง 3 ครั้งนะก็ได้แจ้งไปแล้วนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่ได้รับฟังนะคะ เดี๋ยวจะแจ้งให้ฟังอีกรอบนะคะสำหรับใครที่อยู่ในกลุ่มเฟส 2 ผู้สูงอายุนะคะ ไม่ได้รับเงินวันที่ 27 มกราคม 2568 หรือไม่ได้รับเงินในวันนี้นั่นเองนะคะ ก็จะต้องรอรับเงินในรอบเก็บตกนะคะ ก็อย่าลืมไปตรวจเช็คบัญชีของท่านให้ดีๆนะคะ ว่าได้ผูกพร้อมเพย์ไว้จริงๆ หรือไม่ผูกพร้อมเพย์ต้องผูกด้วยเลขบัตรประจำตัวบัตรประชาชนเท่านั้นนะคะ ถึงจะได้รับการโอนเงินได้นะคะ ครั้งที่1นะคะ จะโอนให้ในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 ต้องผูกพร้อมเพย์ภายในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะ ครั้งที่ 2 นะคะ จะโอนให้ในวันที่ 28 มีนาคม 2568 นะคะ ต้องผูกพร้อมเพย์ภายในวันที่ 25 มีนาคม 2568 ค่ะ และครั้งสุดท้ายนะคะ จะโอนให้ในวันที่ 28 เมษายน 2568 นะคะจำเป็นที่จะต้องผูกพร้อมเพย์ภายในวันที่ 23 เมษายน 2568 ค่ะ ครั้งที่ 3 นี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วย้ำเตือนกันนะคะ ก็ไม่อยากให้ทุกท่านพลาดเงิน ในส่วนของการแจกเงิน 10,000 บาทเฟส 2 นั้นเป็นเงินสดด้วยนะคะนำไปใช้อะไรก็ได้นะคะ กดไปใช้ได้เลยนะคะ ก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่กลุ่มผู้สูงอายุทุกท่านนะคะ ตรวจเช็คกันด้วยนะคะ ถ้าหากไม่ได้รับเงินในวันนี้ให้รีบไปเช็คบัญชีที่ธนาคารด่วนเลยนะคะ ว่ามีปัญหาหรือไม่สอบถามพนักงานดูนะคะว่าสามารถโอนเงินเข้าให้ได้หรือไม่ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวบัตรประชาชน 13 หลักหรือยังนะคะ ก็เป็นห่วงคุณพ่อคุณแม่กลุ่มเฟส 2ทุกท่านนะคะ อย่าลืมนะคะ ลูกหลานหากมีคุณพ่อคุณแม่นะคะ อยู่ในกลุ่มเฟส 2 นี้ช่วยตรวจเช็คให้ท่านด้วยนะคะ ในการโอนเงินรอบตกหล่นนะคะ ครั้งที่ 3 หมดแล้วก็หมดเลยไม่สามารถรับเงินได้อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาแจ้งข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ย้ำกันอีกครั้งนะคะ ภายใน 2 เดือนนี้กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ เตรียมรอลงทะเบียนได้เลยค่ะ ขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ